โอเคครับ มาที่ข้อ 5 กันนะครับ หากลูกปล่อยลูกบอลนะครับมวล 50 กรัมนะครับ จากตำแหน่งที่สูงจากพื้นนะครับ 1.25 เมตรนะครับ เอา 0.25 เมตรจากพื้นนะครับ เพราะว่าลูกบอลนั้นกระทบพื้นแล้วก็กระดอนขึ้น 0.8 เมตรนะครับ ในการกระทบพื้นโมเมนตัมของลูกบอลเปลี่ยนไปเท่าไหร่ข้อนี้ก็น่ารักดีนะครับวาดรูปก่อนละกันนะเขาบอกว่าเรามีการปล่อยนะครับ ลูกบอลอันนึงนะครับมวล 50 กรัมนะครับ เก็บ 50 กิโลกรัมซะแล้วนะครับ 50 กรัมนะครับ ปล่อยก็อยู่ไปศูนย์ใช่ไหมพอมาถึงพื้นตรงนี้นะครับ ก็ปุ้งก็ไม่มีอะไรนะครับ จากระดับ 1.25 เมตรจากพื้นนะครับ ก็แน่นอนครับถ้าปล่อยลงมาก่อนกระทบพื้นก็มีความเร็วซึ่งไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าโอเค พอกระดอนกลับไปนะครับ ก็แน่นอนนะฮะก็มีความเร็วในทิศแบบนี้นะครับ ก็กระดอนกลับไป แต่กลายเป็นว่ารอบนี้กระดอนขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปได้แค่ อุ้ยนะครับ ขึ้นไปได้ 0.8 เมตรนะครับ คำถามก็คือว่าโมเมนตัมของลูกบอลเปลี่ยนไปเท่าไหร่ อันนี้ก็ว่าตรงๆนะครับว่าการที่มันขึ้นไปได้เท่าเดิมเนี่ยก็แน่นอนว่าความเร็วตรงนี้ก็คงไม่เท่ากับตอนที่มันเคยลงมานะครับ ก็อาจจะมีเรื่องของแรงอะไรมากระทำนะครับ มีการสูญเสียพลังงานอะไรว่ากันไปนะครับ ซึ่งโอเค ตรงนั้นเราไม่ลงรายละเอียด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาถามหาตรงๆครับว่าโมเมนตัมนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าโมเมนตัมเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ หรือเราก็มองก็คือเป็นเรื่องของอะไรครับ การดลเนาะ ก็เดลต้า P ตรงนี้ใช่ไหมหรือว่าอะไรนะ ลากมาตรงๆเลยนะครับ การดลก็คือ sigma F คูณ T เท่ากับ m v ลบ u ใช่ไหมครับ ซึ่ง <laughs> ถ้าว่าตรงๆดูตามนี้นะครับ เราก็จะพบว่า โอเคมันเราก็ถามหาว่าโมเมนตัมมันเปลี่ยนไปเท่าไหร่ใช่ไหมไม่ได้พูดถึงว่าอยากรู้ว่าแรงกระทำหรือการดลแล้วเท่าไหร่เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็ละไว้ก็ได้ใช่ไหมเราไม่ต้องใช้มันนะครับ แล้วก็จับคู่กับอะไรเลยครับ m คูณ v ลบ u นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็แค่ต้องทราบอะไรครับ เดี๋ยวเราต้องทราบความเร็วนะครับปลายความเร็วปลายคือหมายถึงตอนไหนครับ ก็คือตอนที่มันกระดอนขึ้นไปใช่ไหมส่วนความเร็วต้นคือตอนที่ก่อนกระทบตรงนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับเวลาเราคำนวณเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมอย่าลืมโมเมนตัมเป็นปริมาณเวกเตอร์ เพราะฉะนั้นทำไมครับ ก็ต้องเรื่องของทิศทางต้องชัดเจนใช่ไหมครับ เราจะพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในอดีตนะครับเวลาเราตอนที่เราแก้เรื่องของนิวตันเราจะเคยพูดกันหรือว่าการเคลื่อนที่เส้นตรงเราจะเคยมีข้อตกลงกันว่า ทิศของ u เป็นบวกเนาะใช่ไหมครับแต่ข้อนี้เนี่ยเพื่อความมันง่ายขึ้นนะครับเราจะเห็นว่ามันจะเกิดพจน์อันหนึ่งก็คือเป็น v ลบ u เกิดขึ้นใช่ไหมครับถ้าเรากำหนดให้ u เป็นบวกมันก็ไม่มีปัญหาแหละนะครับเดี๋ยวตอนเราแทนค่า v v ก็ติดลบค่าที่ได้มาก็ติดลบก็จบไม่มีอะไรคือแต่เราต้องเข้าใจว่า ทิศอะไรเป็นบวกอยู่ นะครับแต่ในเรื่องของการดลและโมเมนตัมเพื่อให้ง่ายนะครับเพื่อให้ง่ายและเข้าใจตรงกันอย่างรวดเร็วนะครับเราอาจจะขอเทียบนะครับให้ทิศของ v เป็นบวกไปก่อนเพราะว่าพอ v เป็นบวกปุ๊บใช่ไหมครับอย่างตรงเนี้ย u ที่ว่านี้ก็คือไอ u ก่อนกระทบตรงนี้ก็คืออันนี้ผมขอเปลี่ยนตัวแปรหนึ่งก็คือเป็นความเร็วต้นตรงนี้เนี่ยนะครับตอนกระทบเนี่ยถ้าเราบอกให้ v เป็นบวกก็คือชี้ขึ้นเป็นบวก u ติดลบปุ๊บใช่ไหมครับลบเจอลบมันจะกลายเป็นบวก มันจะแค่คิดเลขง่ายๆหน่อย อันนี้เหตุผลเดียวคือคิดเลขง่ายๆหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าน้องจะบอกยังจะยึดถือว่าเอา u เป็นบวกก็ไม่ว่ากันนะครับ ในถ้าเกิดเอาน้องเอา u เป็นบวก ชี้ลงก็เป็นบวกแค่นั้นเองนะครับ แต่น้องก็ต้องเข้าใจแล้วกำหนดกติกากันเองว่าชี้ลงเป็นบวกนะ แต่ก่อนตรงนี้นะครับพี่ก็ใส่เครื่องหมายให้ชัดเจนไปก่อนเลยว่าพี่ขอกำหนดให้ชี้ขึ้นเป็นบวก เพื่อลืมครับการกำหนดเรากำหนดยังไงก็ได้นะครับ แต่มันก็จะมีวิถีปฏิบัติหรือ <laughs> วัฒนธรรม <laughs> ที่เขาส่งต่อกันมาแล้วแบบอยากควรจะให้ u เป็นบวกนะอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับอ่ะแต่ anyway ข้อนี้พี่ก็ขอกำหนดชี้ขึ้นเป็นบวกแล้วกันนะครับ มวลเท่าไหร่ครับ มวลก็0มวล 50 กรัมนะครับ ก็ 50 กรัมอย่าลืมนะครับ เปลี่ยนเป็น SI unit ด้วยนะครับ ก็เป็นเท่าไหร่ครับ 0.05 ใช่ไหมฮะ นะฮะ กรัมเป็นกิโลกรัมก็หารพันนั่นเองนะครับ v ลบ u เดี๋ยวผมเว้นไว้ก่อน วิธีการหา v และ u ทำไงครับ ก็แน่นอนใช้เรื่องของพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะเร็วขึ้น คือถ้าเกิดน้องไม่คล่องเรื่องพลังงาน น้องไปใช้การเคลื่อนที่เส้นตรงก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าเกิดน้องคล่องเรื่องพลังงาน เราก็จะจับได้เลยนะครับจากจุด A ไปจุด B จากจุด B ไปจุด C แล้วว่าไปนะครับ อย่างตรงแรกตรงนี้เนี่ยอยากได้ความเร็วจากการปล่อยของวัตถุที่ระดับสูง 1.25 เมตร อย่างนี้เราก็จะจากการจำได้ใช่ไหมครับ ก็คือมีสมการง่ายๆอยู่คืออะไรครับ v เท่ากับ square root 2 gh ใช่ไหมมันก็จะชีวิตมันก็จะง่ายขึ้นนะใช่ไหมครับ v ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ จากข้างล่างมีความเร็วขึ้นไปได้สูงที่สุดที่ความเร็วเป็นศูนย์ตรงนี้ใช่ไหมก็ใช้เรื่อง v กับ root 2 gh เช่นกันใช่ไหมครับ ก็อย่าไปยากอะไรกันอะไรเลยนะฮะ ความเร็วต้นตรงนี้เท่าไหร่ครับ root 2 gh 2 g 10 h ก็คือ 1.25 นะครับ ถ้าน้องตัวไหนไม่คล่องตรงนี้นะครับ ย้อนกลับไปดูเรื่องงานพลังงานนิดนึงแล้วกันนะครับ จริงๆก็เพิ่งบทที่แล้วเองนะครับอย่าเพิ่งลืมนะครับ <laughs> เรียนกันมาแป๊บเดียวเองนะครับ แต่ถ้าเกิดน้องไม่มั่นใจ น้องจะใช้การคิดที่ตรงธรรมดาก็เต็มที่เชิญได้เลยครับ ไม่ว่ากันนะครับคำตอบเดียวกันอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้แก้ออกมานะครับ ศูนย์ขยับตรงนี้มาก็เป็น 12.5คูณ2เป็น 25 root 25 คือ 5 เมตรต่อวินาทีนะครับ อันนี้พี่ก็มั่นใจนะครับ เวลาถ้าน้องเจอโจทย์แล้วเจอตัวเลขนี้บ่อยๆ น้องก็อาจจะเริ่มจับทางได้แล้วว่าเพื่อความง่ายเวลาเขา <laughs> คิดเขาก็จะให้เลขมันสวยๆ แบบนี้แหละนะ อย่างกรณีนี้เห็นไหม10คูณ0.8 ก็เป็น 8 8คูณ2เป็น 16อะไรแล้วเจอ 16 root 16 ก็ 4 เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าน้องทำโจทย์เยอะๆ น้องอาจจะเห็นแล้ว1.25 เมตรนี่เตรียม 5 เมตรต่อวินาทีได้เลยนะครับ แต่ในอันนี้ไม่ได้ไม่บอกให้จำนะครับบอกอีกทีนึง เวลาเราเจอความเคยชินแบบนี้พี่อาจจะพอพูดได้ว่าเลขมันคุ้นๆเนาะ ถ้ามันผิดเราคำนวณอาจจะเบลอๆวันนั้นเบลอๆแล้วคำนวณอะไรผิดๆไปก็แบบเฮ้ยเลขนี้มันเคยสวยนี่นาทำไมวันนี้มันคำนวณแล้วมันเลขมันแปลกๆวะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นจุดเตือนใจนิดหน่อยนะครับโอเค v ลบ u นี้นะครับ v ก็4นะครับลบกับ u คือลบ5เนาะเหตุผลไม่ต้องพูดถึงกันอีกรอบนึงนะครับก็คือว่าเรากำหนดชี้ขึ้นเป็นบวกเพราะฉะนั้น v นี้เป็นบวกชี้ขึ้นเป็นบวกอยู่แล้วนะครับแต่ u มันชี้ลงแต่เรากำหนดชี้ขึ้นเป็นบวกแบบนี้ u ก็ต้องใส่เครื่องหมายติดลบไปข้างหน้าด้วยนะครับตามหลักเวกเตอร์นั่นเองนะครับอ่ะตัวนี้ก็ตรงๆนะครับ4ลบลบ5ก็กลายเป็นอะไรครับก็4บวก5ก็กลายเป็น9ใช่ไหม9คูณเนี่ย0.05 ก็กลายเป็นอะไรครับ 0.45 นะครับหน่วยก็เป็นกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีหรือนิวตันวินาทีก็ได้นะครับก็ตอบข้ออะไรครับตอบข้อ1นั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ยังเป็น ชิปเซิร์ฟนะครับสนุกสนุกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการดลแล้วก็ให้เคยชินกับเรื่องของสมการตัวแปรการวิธีการคิดนิดนึง เพราะว่าในเดี๋ยวต่อไปก็จะทำนองนี้แหละครับ การกำหนดทิศบวกอะไรเงี้ยก็ พี่ขออนุญาตนะครับในบทนี้นะครับ ก็จะขอกำหนดให้ทิศตามทิศ v นิดนึงนะครับ มันจะได้คิดเลขง่ายหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะฮะข้อ 5